สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Money Hero ค่ะ เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพ ไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero นะคะ และนี่ก็คือรายการเช็คหุ้นนะคะ โอ้โห ไม่ทำท่านี้ไม่ได้นะ เดี๋ยวจานพืชจะบล็อกคลิปนะคะ หลังจากนี้เราก็จะมีคอนเซปต์ท่าของเราท่าประจำรายการนะคะ โอเค วันนี้นะ ตลาดปิดบวกไป สี่สิบ กว่าจุดเลยนะคะ แล้วก็มีหุ้นที่ปิดเป็นแท่งแดงนะ แต่ว่าการปิดเป็นแท่งแดงนั้นน่ะ จะเป็นการปิดหลุดแนวรับไปเลย หรือว่าเป็นแค่การพักตัวนะคะ เนิร์ดก็ได้คัดหุ้นทั้ง เก้า ตัวมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ใครมีหุ้นตัวไหนเนี่ย เราไปเช็คกันได้เลยค่ะ เรามาดูหุ้นตัวแรกนะคะ ที่เนิร์ดคัดมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนั่นก็คือ Jazz ค่ะ วันนี้ราคาปิดเป็นแท่งแดงที่ราคา สองจุดแปดหก นะคะ ถือว่าหลุดแนวรับไปแล้วนะ จริงๆแนวรับเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าราคาเนี่ยมีการขึ้นไปแต่ว่าไม่สามารถทำไฮได้นะ เดี๋ยวเนิร์ดจะวาดคลื่นให้ดูนะคะ ขึ้นพัก แต่ว่าไม่ทะลุนะ แล้วก็ราคามีการออกข้างนะคะ แล้วก็หลุดโลไปในวันนี้ ตอนนี้แจ๊สเนี่ยเป็นขาลงแล้วนะคะ ใครที่มีหุ้นตัวนี้อยู่ก็พิจารณาคัดล็อตออกมาก่อน หรือว่าใครที่ยังไม่มีก็ไม่ควรที่จะเข้าไปวางแผนในการเล่น เพราะว่าแจ๊สเนี่ยมีอาการเสียทรงไปแล้วนั่นเองค่ะ ตัวถัดไปนั่นก็คือ อี พี จี ค่ะ ตอนนี้นะคะราคาปิดเป็นแท่งแดงที่ราคา เก้าจุดเก้าศูนย์ แต่ว่ายังไม่มีการเสียทรงแต่อย่างใดนะคะ ไฮของเขาอยู่ที่ สิบจุดห้าศูนย์ ราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะทะลุต้านนะ เพราะว่าเทรนเขาเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แนวรับที่ไม่ควรหลุดนะอยู่แท่งแดงตรงนี้ค่ะ แท่งแดงที่เป็นไฮโลก่อนหน้านะคะ ที่ราคา เก้าจุดสามห้า นั่นเองค่ะ ตัวถัดมานะคะ ที เอช อาร์ อี แอล หรือว่าไทรีค่ะ ตอนนี้ราคาปิดที่ สามจุดเก้าศูนย์ ทรงก็ยังดีอยู่นะคะ วันนี้เนี่ยเป็นแค่การพักตัวเท่านั้น แนวรับที่ไม่ควรหลุดนะอยู่ที่ สามจุดหกหก ค่ะ ตัวถัดมานะคะ ซี เอส เอส โอ้โห หลังจากที่ราคามีการลงหวบลงมาเลยนะคะ ทำให้หลุดไฮโลก่อนหน้าไปแล้วนะ คือเสียทรงไปแล้วนั่นเองค่ะ การเด้งล่าสุดนะชุดนี้อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนะ ใครที่มีตัวนี้นะก็อาจพิจารณานะคะ วางแผนในการคัดล็อตออกมาก่อน เพราะว่าราคามีการหลุดไฮโล แล้วก็เสียทรงไปแล้วนั่นเองค่ะ หลุดไฮโลสองรอบไปเลยนะคะ ตัวถัดมานะคะ วาอัพ ค่ะ ตอนนี้ราคาก็หลุดแนวรับนะคะที่อยู่ในกรอบนี้นะ จริงๆราคาเขาวิ่งอยู่ในกรอบนานมาก แล้วก็หลุดกรอบไปแล้วค่ะ ตอนนี้เทรนก็เป็นขาลงแล้วนะคะ แนวรับถัดไปค่ะที่ราคามีโอกาสจะไปถึงนะอยู่ที่ สามจุดแปดสี่ ค่ะ เป็นไฮโลก่อนหน้านั่นเอง ที่แท่งเขียวแท่งนี้นะคะ ตัวถัดมาค่ะ คามาด วันนี้ก็ปิดเป็นแท่งแดง ราคา สามจุดเก้าแปด ราคาหลุดไฮโลก่อนหน้าไปแล้วนะ ถือว่าเสียทรงไปแล้วนะคะ แนวรับที่เขามีโอกาสจะไปถึงนะคะ อยู่ที่ราคา สามจุดห้าศูนย์ ค่ะ ตัวถัดมานะคะ พี เอส ที ซี วันนี้ปิดที่ราคา หนึ่งจุดหกแปด นะคะ ราคาหลุดแนวรับมาแล้วนะ จึงทำให้ตอนนี้เนี่ย พี เอส ที ซี เป็นเทรนขาลงไปแล้ว แนวรับถัดไปที่เขามีโอกาสที่จะไปถึงก็อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดสี่สอง ค่ะ ตัวถัดมานะคะ ตัว ที เค วันนี้ราคาปิดที่ แปดจุดเจ็ดห้า แต่ว่าเขาได้หลุดแนวรับไปแล้วนะคะ แปลว่าการเด้งชุดนี้อาจจะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อนั่นเอง ใครที่มีตัวนี้อยู่นะคะ ก็ต้องพิจารณาแล้วนะ สำหรับใครที่ไม่มีนะ ก็ถือว่าไม่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าราคามีการเสียทรงแล้วก็หลุดโลไปแล้วนั่นเอง ตัวสุดท้ายค่ะ เอ ที พี สามสิบ ตัวนี้นะคะ ราคายังไม่เสียทรงแต่ว่าภาพรวมเนี่ยก็ยังดูไม่ดีเท่าไหร่นะ ราคาชน สาม รอบแล้วไม่ผ่านแบบนี้นะ ก็มีโอกาสที่ราคาจะลงมาเทสแนวรับนะคะ ที่ราคา หนึ่งจุดหนึ่งสอง ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการเช็คหุ้น หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก่อนจากกันไปเนิร์ดก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์เช่นเคยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสนับสนุนช่อง Money Hero ทางช่องเรานะก็มีช่องทางในการสมัครสมาชิกค่ะ โดยเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกเข้ามานะก็จะได้รับสิทธิพิเศษ โดยได้รับหุ้นการบ้านทุกสัปดาห์ และมีการไลฟ์ตอบคำถามค่ะของอาจารย์ทั้งสองท่าน สัปดาห์ละสองครั้งสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องของเราก็สามารถคลิกที่ปุ่มสมัครได้เลยนะคะ และเรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของมือใหม่ค่ะที่ต้องการฝึกอ่านกราฟเทคนิคอลทางช่องของเราก็มีอีบุ๊กสอนอ่านกราฟหุ้นมือใหม่นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยค่ะที่ ไลน์ แอท Money Hero ค่ะสำหรับคลิปนี้นะเนิร์ดก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆของทางช่องเราค่ะ สำหรับคลิปนี้เนี่ยเนิร์ดก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ